ตัวนี้นะคะเป็นตัวเลื่อยไร้สายยี่ห้อ MASAKI นะคะ เป็นตัวรุ่น LI 1040 นะคะ ตัวขนาดเขาให้มาถึง 11.5 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ และเป็นระบบ safety 2 ชั้นด้วย แบบนี้ดันแบบนี้เข้ามา ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ก็คือต้องกด 2 ปุ่มแบบนี้พร้อมกันนะคะ เครื่องถึงจะทำงาน นี่นะคะพอไฟฟ้าไม่ต้องรอน้ำมันนะคะ ตัวนี้เสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะคะ สเปคตัวนี้เขาให้มาถึง 8,600 รอบต่อนาทีกำลังไฟเขาให้มาถึง 1,500 วัตต์เลยทีเดียวนะคะ และเป็นมอเตอร์ brushless อีกด้วยนะคะ มาดูตรงนี้สามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นที่ใส่น้ำมันนะคะ ใส่ตรงนี้ได้เลย และตรงนี้นะคะเขาจะเป็นตัวที่ปรับน้ำมันว่า เราจะเอาน้ำมันมากหรือน้ำมันน้อยนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะ นี่ และตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ปกติตัวตั้งโซ่เราเห็นแบบว่าใช้ไขควงกันใช่ไหมในการปรับนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ หมุนปรับตรงนี้ได้เลยนะคะนี่หมุนปรับตรงนี้ได้เลย โซ่มันก็จะตั้งอัตโนมัติ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวที่ล็อกฝาประกบนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 10 เซลล์ให้ไปถึง 2 ก้อนเลยทีเดียว เป็นแบตเตอรี่ 3 แอมป์ค่ะ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วย ให้ไปอีก 1 อันนะคะ ตัวบาร์นะคะ 11.5 นิ้วไป 1 อัน และตัวนี้โซ่ขนาด 11.5 นิ้วให้ไป 1 เส้นอ่ะ แล้วก็จะมีตัวฟันปลานะคะ ให้ไปอีก 1 อัน ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจตัวเจ้าเลื่อย MASAKI ตัวรุ่น LI 1040 ตัวนี้นะคะ สามารถแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาได้เลย ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สามารถแกะดูสินค้าได้ก่อนจ่ายเงินอ่ะใครสนใจนะคะ รีบสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยก่อนของหมดนะคะ